ว่าไงทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Tenorshare หาก iPhone ของคุณได้รับการจัดการจากระยะไกล หน้าจอการจัดการอุปกรณ์อาจปรากฏขึ้น เมื่อคุณตั้งค่าจากการตั้งค่าจากโรงงาน แตะถัดไปเราจะมีตัวเลือกให้ป้อนข้อมูลรับรองของเราสำหรับผู้ให้บริการ จะเกิดอะไรขึ้นหากเราลืมและผู้ให้บริการของเราไม่สามารถจัดส่งได้ เรายังสามารถเข้าถึงอุปกรณ์ของเราได้อีกครั้งหรือไม่ โชคดีที่มันเป็นไปได้ ในบทช่วยสอนนี้ ฉันจะแสดงให้คุณเห็นว่าต้องทำอย่างไร ด้วยตัวปลดล็อกรหัสผ่าน iPhone โฟร์ยูคี งั้นมาทำกันเลย มีลิงก์ในคำอธิบายด้านล่าง หากคุณต้องการดาวน์โหลด ดังนั้นเมื่อคุณติดตั้งแล้วให้เปิดมันขึ้นมาบนคอมพิวเตอร์ของคุณไปที่ช่อง Bypass mdm จากนั้นเสียบโทรศัพท์ของคุณ คลิกเริ่มดำเนินการต่อ จากนั้นไม่นาน mdm จะถูกลบออกจากอุปกรณ์ของคุณ สิ่งที่คุณต้องทำคือรอให้การกู้คืนเสร็จสมบูรณ์ ทำได้ดีมาก มันบอกว่า Bypass mdm สำเร็จแล้ว มาลองดูกัน อย่างที่เราเห็น mdm หน้าจอหายไปแล้ว ตอนนี้เราสามารถสร้างรหัสผ่านใหม่ หรือลงชื่อเข้าใช้บัญชี Apple ของเราได้ จากนั้นไปกันเลย เรากลับมาที่หน้าจอหลักในการตั้งค่า เราจะเห็นได้ว่าโปรไฟล์ mdm ไม่อยู่ที่นั่นอีกต่อไป หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยพวกคุณได้ ขอให้เป็นวันที่ดี เจอกันใหม่ สวัสดีครับ